สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาทุกคนฝากพี่ๆกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะองค์แรกจะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะจะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาท่านยืนถือไม้เท้าอย่างนี้นะคะบานนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะจะมองยากหน่อยนะคะ พี่ขาเพราะว่าแสงมันสะท้อนกันนะคะ พี่ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจยังไงนะคะ พี่ภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยก็ได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะพี่จ๋านะคะสภาพด้านหลังก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ พี่ขานะคะใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นไม้อย่างนี้เลยนะคะ พี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋าเป็นกรอบอย่างนี้เลยนะจ๊ะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะคะ พี่ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ พี่นะคะบานนี้ขอไปที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนเล่มนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมเล่มใหญ่จ้ะเล่มใหญ่นะจ๊ะพี่จ๋าเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 2,300 บาทจ้ะเล่มใหญ่เล่มนี้ขอไว้ที่ 2,300 บาทนะคะ พี่ขาจะมีพศเขียนไว้ด้วยนะจ๊ะจะมีพศเขียนไว้ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะลองสังเกตดูดีๆนะคะ พี่ขานะคะ2456 หรือเปล่าหรือว่า2546 อันนี้ก็ดูกันเอาเองนะจ๊ะ แม่ค้าก็ดูคร่าวๆอะค่ะ พี่ถ้าเกิดพูดผิดพลาดยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะพี่ เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะเล่มใหญ่จ้ะพี่เล่มใหญ่จ้ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 2,300 บาทจ้ะ 2,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่จ๋านะคะ โอเคนะคะ 2,300 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมดอกเล็กจ้ะพี่เป็นแบบถ่ายคาดเอวนะคะ ปรับลงมานิดนึงก่อนสูงไป นั่นจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมเป็นเหมือนสายคาดเอวอะค่ะพี่เชือกมันยาวอย่างนี้นะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทนี้จะได้4 ดอกเลยนะคะ พี่ขาคุ้มค่ะพี่คุ้มมากค่ะเนี่ยค่ะ เป็นเชือกยาวอย่างนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนนี้เป็นสร้อยค่ะพี่เป็นสร้อยมาอย่างนี้เป็นเบี้ยแก้แต่ไม่ทราบว่าของที่ไหนอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะนะคะพี่ เป็นเบี้ยแก้นะคะ พี่ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่เก่าๆอย่างนี้เลยค่ะเป็นเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ ได้มาสภาพนี้แหละค่ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นของหลวงพ่อพินาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อพินะจ้ะจะมีตาแดงๆตาเพชรตาแดงอย่างเงี้ยจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะขอไว้ที่700 บาทจ้ะ นะคะพี่ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะวัดท่าซุงจ้ะแม่ค้าก็ได้มาสภาพอย่างนี้นะคะ พี่ขาเขียนว่ามีดหมอชาตรีจ้ะขอไว้ที่700 บาทจ้ะเล่มนี้ขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นสร้อยหลวงปู่เอี่ยมตะกรุด เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่นะคะ ตะกรุดเล็ก ๆ อย่างนี้มีตุ้มๆคาดๆอย่างนี้นะคะ ยาวนะคะ พี่ยาวอยู่ค่ะพี่ขาเส้นนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่ตรงกลางจะมีจี้ค่ะ พี่จะมีจี้เป็นหลอดในหลอดอย่างนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับสร้อยหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นสร้อยปิดตาคำเป็นเม็ดประคำจ้ะพี่ เป็นเม็ดประคำเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเม็ดประคำเก่าๆอย่างนี้นะคะ เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงนะจ๊ะภาพไม่ชัดรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยจ้ะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะแน่จ้ะพี่เป็นเม็ดประคำเก่าๆอย่างนี้นะคะ เส้นนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะพี่มาเป็นกลมๆเป็นกะลาราหูอมจันทร์ กะลาแกะราหูอมจันทร์อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะเม็ดกลมๆอย่างนี้นะคะ พี่ตามสภาพนะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับกะลาแกะราหูอมจันทร์จ้า ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จปกโพด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อกลวยหรือเปล่านะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเนื้อสีดำค่ะพี่ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นสมเด็จปกโพอย่างนี้จ้ะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนั่นเลยจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นซุ้มกอค่ะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ ถ้าสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรค่ะพี่นะคะแต่เบานะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอาจจะมีตำหนิหน่อยนะคะ พี่ขาแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ แจ้งให้พี่ๆทราบในคลิปก่อนนะคะ พี่ขาถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ต้องเอาไปค่ะ พี่ขานะคะ500 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่ออีหวงเชื่อมจ้ะ500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ ตามสภาพเลยนะคะพี่ขาเหรียญพ่ออีนี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่ออีจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะสภาพนี้เลยนะจ๊ะองค์นี้500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆนะคะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าเป็นขุนแผนฝั่งตะกรุดค่ะพี่ด้านหน้าตะกรุดเยอะมากด้านหลังจะเป็นแผ่นอย่างนี้นะจ๊ะเป็นแผ่นมียันอย่างนี้ค่ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะพี่ขาสำหรับขุนแผนองค์นี้จ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปุหนังค่ะพี่เป็นพระปุหนังเป็นพระกุนะคะพี่เป็นพระกุอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับพระกุองค์นี้จ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่พิมพ์เขากว้างหลังเต็มนะคะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทพอค่ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์เขากว้างหลังเต็มนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นปิดตาปูหมุนไหมคะใช่หลวงปู่หมุนไหมคะถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะจะมีรอยหน่อยๆนะคะพี่นะคะแจ้งให้ทราบกันในคลิปตรงนี้กันเลยนะคะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาองค์นี้ต้องทนุถนอมอย่างดีเลยค่ะกลัวแตกนะคะ ขอไว้ที่500บาทจ้ะ หนูปิดตาปู่หมุนนะคะใช่ปู่หมุนหรือเปล่าน่าจะใช่แหละมั้ง เนี่ยค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับปิดตาองค์นี้จ้ะตามสภาพนะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะถือว่าแจ้งแล้วนะคะรับก็รับไม่รับก็ไม่เป็นไรจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมไม่ใช่รูปเหมือนหลวงปู่ทิมนี่แหละเป็นหลวงปู่ทิมนั่งบนอย่างนี้นะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ หลวงปู่ทิมนี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วค่ะ500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ตามภาพนะคะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่ยิ้มไหมคะพี่ใช่ปิดตาปู่ยิ้มไหมอันนี้500บาทเหมือนกันจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับพระปิดตาปู่ยิ้มองค์นี้จ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญ พระพุทธชินราช ขอไว้ที่600บาทจ้ะเหรียญนี้เนี่ยค่ะด้านหลังจะเขียนว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนี่ยค่ะ600บาทนะจ๊ะ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้นะคะได้มาคู่กันนะคะได้มาคู่กันบ้านเดียวกันเลยจ้ะคุณลุงเขาแบ่งปันมาให้นะคะขอเหรียญละ500จ้ะอันนี้เหรียญที่1ตามสภาพหน่อยนะคะเพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะเหรียญแบบนี้เลยค่ะสึกแบบนี้เลยค่ะ สึกแบบนี้เลยนะคะ500บาทค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะเหรียญที่1ออกสีทองทอง เหรียญที่2ก็500บาทเหมือนกันค่ะตามสภาพนะคะ นะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมค่ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป 084-065-9180 จ้ะเนี่ยค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่อันนี้500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสพิมพ์หน้ายักษ์จ้ะขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะจ๊ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อพระใสพิมพ์หน้ายักษ์องค์นี้จ้ะ เนี่ยค่ะพี่600บาทจ้าส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่บุญจ้ะ เป็นหลวงปู่บุญอันนี้500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับหลวงปู่บุญองค์นี้ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาได้มาใหม่นะจ๊ะภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงบานนี้จ้ะ600บาทจ้ะ อันนี้เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะเนี่ยค่ะตามภาพจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนอย่างนี้เลยจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าพระพรหมหรือเปล่าเนี่ยเขาเขียนว่าพระพรหมธาดาเนี่ย ค่ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะจ๊ะพี่เหรียญพระพรหมนี้นะจ๊ะเหรียญพระพรหมนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญพระพรหมองค์นี้จ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่500บาทพอค่ะรูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะนะคะพี่ตามสภาพกันเลยนะคะอันนี้ขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงองค์นี้จ้ะสวยงามมากค่ะพี่สวยงามตามเนื้อผ้านะจ๊ะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปู่เอี่ยมจ้ะ500บาทจ้ะเหรียญปู่เอี่ยมทรงเสมาใช่ไหมอันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญปู่เอี่ยมองค์นี้จ้ะสวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋านะจ๊ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพระผงสุพรรณหรือว่านางพญานะคะ เนี่ยค่ะมีตำหนินะคะมีตำหนิมีตำหนิจ้ะพี่เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรค่ะพี่นะคะแม่ค้าหยิบติดมือมาเฉยๆจ้ะพี่อันนี้500บาทจ้ะ มีข้างหูนิดนึงตรงนี้นิดนึงเนี่ยค่ะ500บาทจ้ะ 500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะตาแดงๆจ้ะพี่จ๋าตาแดงๆอย่างนี้นะจ๊ะตัวนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ตัวนี้หนูขอไว้ที่700 บาทเขาเรียกพระงั่งใช่ไหมไม่พระงั่งก็พระชัยเนี่ยค่ะ หนูก็สับสนเงี้ยพระชัยพระงั่งอีปือนี่แหละค่ะพี่ตาแดงๆเนี่ยค่ะพี่ถ้าจะปิดก็บอกว่าตาแดงๆนะคะพี่ด้านล่างจะมีม้านะคะพี่ดูกันเอาเองนะจ๊ะแม่ค้าก็ได้มาแบบนี้เลยจ้ะเป็นตัวอย่างนี้เลยนะจ๊ะตัวเดียวด้วยด้านหลังเป็นยันอย่างนี้จ้ะ มีตัวเดียวด้วยได้มานะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับตัวนี้นะจ๊ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์เลยค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร084-065-9180 ค่ะพี่ขารบกวนฝากพี่ๆกดติดตามช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ด้วยนะคะพี่ขาถ้าไม่มีพวกพี่หนูก็ไม่มีลูกค้านะคะพี่ขาขอบพระคุณจากใจจริงๆนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ